วรรคที่สี่เรื่องที่สาม สวนดอกไม้คือกามคุณ พระพุทธภาษิต ปุปผานิเหวะปจินันตังบยาสัตตมนะสังนรัง สุตตังคามังมโหโควะ มัจจุอาดายะคัจฉติ มัจจุคือความตายย่อมพัดพาเอาบุคคลผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆผู้เลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณห้าอยู่ เหมือนห้วงน้ำใหญ่ไหลหลากพัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น อธิบายความ ดอกไม้ในพระคาถานี้ทรงหมายเอากามคุณห้ามีรูปเป็นต้น เพราะยั่วยวนให้ภมรกล่าวคือมนุษย์หลงไหลวนเวียนอยู่ คนที่รู้โทษของกามคุณแล้วอยากออก แต่มีเครื่องจองจำบางอย่างเช่นบุตรคอยมัดมือและเท้าไว้มิให้ออกไปได้ ส่วนคนใหม่ยังไม่รู้รสถูกแรงกระตุ้นทั้งภายในและภายนอกคอยกระตุ้นเร่งเร้าให้อยากเข้าไป ในที่สุดก็ตกอยู่ในภาวะอย่างเดียวกันคือถูกจองจำและมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นผล ที่ว่าเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณอยู่นั้นหมายความว่า เมื่อได้กามมีรูปเป็นต้นแล้วก็หาพอใจในรูปนั้นไปนานสักเท่าไหร่ไม่ ใจซัดสายไปในรูปใหม่ต่อไปอีก เห็นรูปนั้นก็น่าได้นี่ก็น่าได้น่าเป็นของเรา เหมือนคนเข้าสวนดอกไม้เห็นดอกไม้สะพรั่งดอกนั้นก็น่าเก็บดอกนี้ก็น่าเก็บน่าดอมดมชมเชยไปเสียหมด ชื่อว่าเป็นผู้หลงไหลอยู่ในสวนดอกไม้นั้น นอกจากนี้ใจยังคล้องในอารมณ์ต่างๆอีกเช่นความติดข้องในสมบัติต่างๆมีช้างม้าวัวควายนาสวนบ้านเรือนเป็นต้น บรรพชิตก็ติดข้องในบริขารมีบาตรและจีวร หรือเสนาสนะอันสวยงามเป็นต้น รวมทั้งติดข้องในอาวาสและความเป็นใหญ่ ชื่อเสียง ลาภ และบริวารเป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆ มัจจุคือความตายย่อมพัดพาบุคคลเช่นนี้ไปสู่ห้วงน้ำลึก คืออบายสี่ เหมือนห้วงน้ำธรรมดา พัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ ให้จมลงในแม่น้ำ พัดพาออกสู่ทะเลลึก ต้องเป็นเหยื่อของสัตว์น้ำมีปลาเป็นต้น พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเจ้าวิดูดภะ พร้อมทั้งบริวารซึ่งถูกน้ำท่วมสวรรคต มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระเจ้าวิดูดภะ พระเจ้าวิดูดภะเป็นพระโอรสในพระเจ้าปเสนทิโกศล กับพระนางวาสภขัตติยา ราชธิดาของท้าวมหานามแห่งสากยวงศ์ แต่พระนางประสูติจากพระมารดาซึ่งเป็นทาสี รวมความว่าเป็นลูกของหญิงทาส แต่มีพ่อเป็นเจ้าในสากยวงศ์ ท่านอาจารย์วศินได้มีความเห็นไว้ที่เชิงอรรถดังนี้นะคะ สงสัยว่าทำไมท้าวมหานามจึงมีบาทบริจาริกาเป็นทาสี แม้จะมิใช่เอกภริยา และเมื่อนางมีธิดาก็เป็นที่รังเกียจของกลุ่มสากยวงศ์ทั่วไป ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ เรื่องพระเจ้าวิดูดภะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างแค้นที่สากยวงศ์ทำความเจ็บช้ำแก่พระองค์ เรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้พระนางวาสภขัตติยามาเป็นพระมเหสี ก็เป็นเรื่องน่ารู้ ขอนำมากล่าวไว้ในที่นี้แต่โดยย่อ วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งสาวัตถี ประทับยืนที่ปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรไปที่ถนน เห็นภิกษุหลายพันรูปกำลังเดินไปเพื่อฉันอาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐีบ้าง บ้านของจูลอนาถบิณฑิกเศรษฐีบ้าง บ้านของนางวิสาขาและนางสุปวาสาบ้าง เมื่อพระราชาทรงทราบก็มีพระประสงค์จะเลี้ยงพระบ้าง จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ทูลนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสวยพระกรยาหารที่พระราชนิเวศ7 วัน ในวันที่7ทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ ขอพระองค์และพระสงฆ์สาวกจงรับภิกษาคืออาหารในวังเป็นนิจเถิด พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไม่รับอาหารประจำในที่แห่งเดียว เพราะประชาชนเป็นอันมาก หวังการมาของพระพุทธเจ้า คือต้องการให้พระพุทธเจ้าไปเสวยที่บ้านของตนบ้าง พระราชาขอให้ส่งภิกษุรูปหนึ่งเป็นหัวหน้ามาแทนพระพุทธองค์ พระศาสดาทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ พระราชาทรงอังคาสคือเลี้ยงพระสงฆ์ด้วยพระองค์เองมิได้ส่งมอบหมายให้ใครเป็นเจ้าหน้าที่แทนพระองค์ ทรงกระทำติดต่อมาอีก7 วัน พอวันที่8ทรงลืม เนื่องจากมิได้ทรงมอบหมายเจ้าหน้าที่ไว้ จึงไม่มีใครกล้าทำอะไร กว่าพระองค์จะทรงระลึกได้ก็เป็นเวลานาน ภิกษุกลับไปเสียหลายรูป ในวันต่อมาก็ทรงลืมอีก ภิกษุส่วนมากคอยไม่ไหวจึงกลับไปเสีย เหลืออยู่จำนวนน้อย ต่อมาอีกวันหนึ่งทรงลืมอีก ภิกษุกลับไปหมด เหลือแต่พระอานนท์รูปเดียว เมื่อพระราชาทรงระลึกได้ก็เสด็จมา ทอดพระเนตรเห็นแต่พระอานนท์เท่านั้น อยู่เพื่อรักษาความเลื่อมใสของตระกูล ทรงเห็นอาหารวางเรียงรายอยู่มากมาย แต่ไม่มีพระอยู่ฉัน วันนั้นได้ทรงอังคาสพระอานนท์เพียงรูปเดียว ทรงน้อยพระทัยว่าภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้ามิได้เอื้อเฟื้อ มิได้ทรงรักษาพระราชศรัทธาเลย เมื่ออังคาสพระอานนท์เสร็จแล้ว เสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จัดแจงอาหารไว้สำหรับภิกษุ500รูป แต่มีพระอานนท์รูปเดียวเท่านั้นอยู่ฉัน นอกนั้นมิได้อยู่ ทำให้ของเหลือมากมาย ภิกษุสงฆ์มิได้เอื้อเฟื้อมิได้รักษาศรัทธาของข้าพระองค์เลย พระศาสดามิได้ตรัสโทษภิกษุสงฆ์แต่ประการใด เพราะทรงรู้ทรงเข้าพระทัยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตรัสกับพระราชาว่า มหาบพิตร พระสงฆ์คงจักไม่คุ้นเคยกับราชสกุลจึงได้กระทำดังนั้น ท่านอาจารย์วศินได้อธิบายเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ไว้ที่เชิงอรรถดังนี้นะคะ ต่อจากนั้นพระศาสดาทรงแสดงตระกูลที่มีลักษณะ9ประการ ซึ่งภิกษุควรเข้าไปและไม่ควรเข้าไป ตรัสเล่าถึงเรื่องเกสวดาบสในอดีต แม้ได้อาหารอันประณีตในพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อป่วยรักษาเท่าไรก็ไม่หาย แต่เมื่อได้ไปอยู่กับศิษย์อันเป็นที่คุ้นเคย ก็หายวันหายคืนโดยไม่ต้องบริโภคยาอะไร ทรงแสดงถึงความคุ้นเคยสนิทสนมว่าเป็นรสอันเลิศ ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ พระราชามีพระประสงค์จะให้ภิกษุสงฆ์คุ้นเคยในราชสกุล ทรงหาอุบายว่าควรกระทำอย่างไรดีหนอ ทรงดำริว่าหากพระองค์เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ภิกษุคงจะคุ้นเคย ควรจะขอเจ้าหญิงแห่งศากยวงศ์มาเป็นพระมเหสีสักองค์หนึ่ง จึงทรงแต่งทูตถือพระราชสารไปยังกรุงกบิลพัส ขอเจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นพระมเหสี ฝ่ายทางศากยวงศ์ถือตนว่าสกุลสูงกว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่เวลานั้นแคว้นโกศลเป็นรัฐมหาอำนาจอยู่ ดูเหมือนว่าแคว้นสักกะของศากยวงศ์จะขึ้นกับแคว้นโกศลด้วยซ้ำไป ท่านอาจารย์วศินได้เพิ่มเติมส่วนนี้ไว้ที่เชิงอรรถว่า ในธรรมเจติยสูตร มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส พระไตรปิฎกเล่ม 13 หน้า 20 พระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าปเสนทิเมื่อพระชนมายุ 80 แล้วว่า พระองค์ก็เป็นชาวโกศล มหาบพิตรก็ทรงเป็นชาวโกศล ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ ดังนั้นเรื่องพระเจ้าปเสนทิทูลขอเจ้าหญิง จึงทำความลำบากพระทัยให้แก่พวกศากยะไม่น้อย ครั้นจะไม่ถวายก็เกรงพระราชอำนาจแห่งพระเจ้าโกศล ครั้นจะถวายก็เกรงสกุลของพวกตนจะไปปะปนกับเลือดแห่งสกุลอื่น อันถือว่าต่ำกว่าพวกตน เมื่อประชุมปรึกษาเรื่องนี้กันนานพอควรนั้น ท้าวมหานามจึงเสนอที่ประชุมว่า หม่อมฉันมีธิดาอยู่คนหนึ่งชื่อวาสภขัตติยา เป็นลูกของทาสี เธอมีความงามเป็นเลิศ พวกเราสมควรให้นางแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ที่ประชุมเห็นชอบจึงจัดแจงส่งพระนางวาสภขัตติยาไปถวาย พระเจ้าปเสนทิไม่ทรงทราบจึงโปรดปรานมาก พระราชทานสตรี500ให้เป็นบริวาร ต่อมาพระนางประสูติพระโอรส พระนามว่าวิดูฑภะ ความจริงก่อนให้ทูตรับพระนางมา พระเจ้าปเสนทิก็ทรงป้องกันการถูกหลอกเหมือนกัน แต่ไม่วายถูกหลอก คือทรงกำชับราชทูตไปว่า จะต้องเป็นพระราชธิดาที่เสวยร่วมกับกษัตริย์เช่นท้าวมหานาม ท้าวมหานามไม่ขัดข้อง ทรงทำทีเป็นเสวยร่วมกับพระนางวาสภขัตติยาให้ราชทูตดู แต่มิได้เสวยจริง คงจะมีแผนให้เกิดเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งจนเสวยไม่ได้ ต้องเลิกในทันทีทันใด สมมุติว่ามีแผนให้มหาดเล็กวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาทูลว่าไฟไหม้พระราชวัง ซึ่งจะต้องเลิกเสวยในทันทีเพื่อไปดูแลการดับไฟ แม้พระนามวิดูฑภะนั้นก็ได้มาโดยฟังมาผิด คือเมื่อพระกุมารประสูติแล้วพระเจ้าปเสนทิทรงส่งราชทูตไปทูลขอพระนามแห่งพระกุมารใหม่จากพระอัยยิกาคือยาย พระเจ้ายายพระราชทานว่าวัลลภาแปลว่าเป็นที่โปรดปราน แต่ราชทูตหูตึงฟังเป็นวิดูฑภะ พระเจ้าปเสนทิก็ทรงพอพระทัยต่อพระนามนั้น ต่อมาเมื่อพระชนมายุได้16วิดูฑภะกุมารเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ความจริงพระมารดาพยายามทัดทานหลายครั้งเพราะเกรงพระราชโอรสจะไปทรงทราบเรื่องราวเข้า แต่พระกุมารทรงยืนยันว่าจะเฝ้าพระอัยกาอัยยิกาให้ได้ พระนางจึงรีบส่งสารล่วงหน้าไปก่อนเพื่อให้พระญาติปฏิบัติต่อวิดูฑภะอย่างเหมาะสม แต่พระนางก็ต้องผิดหวังเพราะทิฏฐิมานะของพวกสากยะมากเหลือเกิน และเป็นเหตุให้เกิดเรื่องใหญ่ฆ่าฟันกันตายมากมาย เมื่อทราบข่าวว่าวิดูฑภะกุมารจะเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ทางสากยะวงศ์ก็ประชุมกันว่าจะต้อนรับอย่างไร พวกเขาไม่ลืมว่าพระมารดาของวิดูฑภะนั้นเป็นธิดาของนางทาสี ตัววิดูฑภะเองแม้จะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปเสนทิก็จริงแต่ฝ่ายมารดาวรรณะต่ำ วิดูฑภะจึงมิได้เป็นอุภโตสุชาติคือเกิดดีจากสองฝ่ายทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดา พวกเขาไม่สามารถให้เกียรติอย่างลูกกษัตริย์ได้จึงจัดแจงส่งพระราชกุมารสากยะที่พระชนมายุน้อยกว่าวิดูฑภะออกไปชนบทหมดเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้เพื่อมิให้ต้องทำความเคารพบุตรแห่งทาสี เมื่อวิดูฑภะเสด็จถึงทางกบิลพัสก็ต้อนรับดีพอสมควร พระราชกุมารเที่ยวไหว้คนนั้นคนนี้ซึ่งได้รับการแนะนำว่าเป็นตา ยาย ลุง ป้า น้า อา และพี่เป็นต้น แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่ไหว้พระราชกุมารก่อน เมื่อวิดูฑภะถามผู้ใหญ่ก็บอกว่าพระราชกุมารรุ่นน้องๆได้ไปตากอากาศในชนบทกันหมดไม่มีใครอยู่เลย วิดูฑภะเก็บเอาความสงสัยไว้ในใจ พระองค์ประทับอยู่เพียง 2-3 วันก็เสด็จกลับ พกเอาความสงสัยติดพระทัยไปด้วยว่า เหตุไฉนพระองค์จึงได้รับการต้อนรับอย่างชาเย็นเหลือเกิน ขณะที่เสด็จออกจากวังแล้วนั้นบังเอิญนายทหารคนหนึ่งลืมอาวุธไว้จึงวิ่งกลับไปเอาได้เห็นหญิงรับใช้คนหนึ่งกำลังเอาน้ำเจือน้ำนมล้างแผ่นกระดานที่วิดูฑภะประทับปากก็พร่ำด่าว่า นี่คือแผ่นกระดานที่วิดูฑภะบุตรของนางทาสีนั่ง ท่านอาจารย์วศินได้เพิ่มเติมส่วนนี้ไว้ที่เชิงอรรถว่าการเอาน้ำเจือด้วยน้ำนมล้างนั้นถือเป็นการล้างเสนียดจันไรออกไป ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ นายทหารผู้นั้นเข้าไปถามทราบเรื่องโดยตลอดเมื่อกลับมาถึงกองทัพก็กระซิบบอกเพื่อนๆเสียงกระซิบกระซาบแผ่วงกว้างออกไปจนรู้กันหมดทั้งกองทัพ พระราชกุมารก็ทรงทราบด้วย เป็นครั้งแรกที่ทรงทราบกำเนิดอันแท้จริงของพระองค์ว่าสืบสายมาอย่างไร ทรงพิโรธมากอาฆาตพวกศากยะไว้ว่าเวลานี้ขอให้พวกศากยะล้างแผ่นกระดานที่ประทับนั่งด้วยน้ำที่เจือด้วยน้ำนมไปก่อน แต่เมื่อใดทรงได้ราชสมบัติในแคว้นโกศล เมื่อนั้นจะเสด็จกลับไปล้างแค้นโดยเอาเลือดในลำคอของพวกศากยะล้างแผ่นกระดานนั้น เมื่อถึงสาวัตถีพวกอมาตย์ได้กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้พระเจ้าปเสนทิทรงทราบทรงพิโรธมากรับสั่งให้ถอดพระนางวาสภขัตติยาและวิดูฑภะออกจากตำแหน่งพระมเหสีและราชกุมารตามลำดับ ทรงให้ริบเครื่องบริหารและเครื่องเกียรติยศทั้งปวง พระราชทานให้เพียงสิ่งของที่ทาสและทาสีควรจะใช้เท่านั้น ต่อมาอีก 2-3 วันพระศาสดาเสด็จมายังพระราชนิเวศพระเจ้าปเสนทิทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสปลอบว่า มหาบพิตรพวกศากยะกระทำไม่สมควรเลยเมื่อจะถวายก็ควรจะถวายพระราชธิดาที่มีชาติเสมอกันจึงจะควร ครู่หนึ่งผ่านไปพระศาสดาจึงตรัสอีกว่า แต่อาตมาภาพใคร่ถวายพระพรว่าพระนางวาสภขัตติยานั้นเป็นธิดาของขัตติยราชได้รับการอภิเษกในพระราชมณเฑียรของขัตติยราช ฝ่ายวิดูฑภกุมารเล่าก็ได้อาศัยขัตติยราชนั้นแลประสูติแล้ว มหาบพิตรตระกูลฝ่ายมารดาไม่สู้จะสำคัญนักสำคัญที่ฝ่ายบิดา แม้บัณฑิตแต่โบราณก็เคยพระราชทานตำแหน่งอัครมเหสีแก่หญิงยากจนหาฟืนขายและพระราชกุมารอันประสูติจากครรภ์ของสตรีนั้นก็ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในนครพาราณสีพระนามว่ากัตถวาหนราช ท่านผู้ฟังที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดดูกัตถหาริยชาดกหรือกัตถหาริชาดกพระไตรปิฎกเล่ม 27 หน้า 3 และอรรถกถาชาดกเล่ม 1 หน้า 204 นะคะ ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ พระราชาทรงสดับคาถาของพระศาสดาแล้วทรงเชื่อจึงรับสั่งให้พระราชทานเครื่องบริหารเครื่องเกียรติยศแก่พระนางวาสภขัตติยาและวิดูฑภกุมารดังเดิม ต่อมาวิดูฑภกุมารได้ราชสมบัติโดยการช่วยเหลือของทีฆการายนะเสนาบดี ทีฆการายนะนั้นเป็นหลานของพันธุละเสนาบดีซึ่งพระเจ้าปเสนทิวางอุบายให้คนของพระองค์ฆ่าเสียโดยที่พันธุละไม่ได้มีความผิด แต่มีบางพวกยุยงว่าพันธุละต้องการแย่งราชสมบัติในนครสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิทรงเชื่อ เมื่อพันธุละพร้อมด้วยบุตร32คนตายแล้วพระราชาทรงทราบความจริงในภายหลังทรงโทมนัสมากไม่สบายพระทัยไม่มีความสุขในราชสมบัติทรงประทานตำแหน่งเสนาบดีให้แก่ทีฆการายนะผู้เป็นหลานของพันธุละเพื่อทดแทนความผิดที่พระองค์ทรงกระทำไป ทีฆการายนะยังผูกใจเจ็บในพระราชาว่าเป็นผู้ฆ่าลุงของตนคอยหาโอกาสแก้แค้นอยู่เสมอ วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาที่นิคมชื่อเมทลุปะของพวกศากยะทรงให้พักพลไว้ใกล้พระอารามเสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแต่พระองค์เดียว ทีฆการายนะได้โอกาสจึงมอบเครื่องราชกกุฏภัณฑ์อิสริยยศของกษัตริย์ให้วิดูฑภะแล้วนำพลกลับพระนครสาวัตถี มอบราชสมบัติให้วิดูฑภะครอง ท่านอาจารย์วศินได้อธิบายเพิ่มเติมถึงเรื่องเครื่องราชกกุฏภัณฑ์นะคะว่าเป็นเครื่องสำหรับกษัตริย์5อย่างคือมงกุฎพระแสงธานพระกรวาลวิชนีคือพัดกับแส้จามรีและฉลองพระบาท ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ รวมความว่าทีฆการายนะกับวิดูฑภะร่วมกันแย่งราชสมบัติ ฝ่ายวิดูฑภะก็พอพระทัยเพราะต้องการมีอำนาจสมบูรณ์เพื่อล้างแค้นศากยะได้เร็วขึ้น แต่ปีนั้นก็เป็นปีที่พระเจ้าปเสนทิมีพระชนมายุถึง80แล้วนับว่าอยู่ในวัยที่ชรามากพระเจ้าปเสนทิเสด็จกลับจากการเฝ้าพระศาสดาไม่ทรงเห็นไพร่พล มีแต่ม้าตัวหนึ่งกับหญิงรับใช้คนหนึ่งอยู่ที่นั่นทรงทราบความแล้วเสด็จไปยังเมืองราชคฤห์เพื่อขอกำลังของพระเจ้าอชาตศัตรูมาปราบวิดูฑภะและทีฆการายนะ แต่เสด็จไปถึงหน้าเมืองราชคฤห์ในค่ำวันหนึ่งประตูเมืองปิดเสียแล้วไม่อาจเสด็จเข้าเมืองได้จึงทรงพักที่หน้าศาลาหน้าเมืองและสิ้นพระชนในคืนนั้นเพราะความหนาวหนึ่งทรงเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางหนึ่งและเพราะทรงชรามากหนึ่ง ตอนเช้าเมื่อประตูเปิดแล้วประชาชนชาวราชคฤห์ได้เห็นพระศพและฟังเสียงหญิงรับใช้คร่ำครวญว่าราชาผู้เป็นจอมแห่งชาวโกศล จึงนำความนั้นกราบทูลพระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูให้รับพระศพเข้าไปถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติยศ ฝ่ายพระเจ้าวิดูฑภะได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์แล้วอันความแค้นกระตุ้นเตือนอยู่เสมอ มิอาจทรงยับยั้งได้จึงเตรียมกรีธาทัพไปย่ำยีพวกศากยะ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตวโลกเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นความพินาศจะมาถึงหมู่พระญาติมีพระพุทธประสงค์จะทรงบำเพ็ญญาตัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพระญาติจึงเสด็จไปประทับณพรมแดนระหว่างโกศลกับศากยะ ประทับณใต้ต้นไม้มีใบน้อยต้นหนึ่งทางแดนศากยะ ถัดมาอีกเล็กน้อยเป็นเขตแดนแคว้นโกศลมีต้นไทรใหญ่ใบหนาร่มครึ้มขึ้นอยู่ พระเจ้าวิดูฑภะยกกองทัพผ่านมาทางนั้นทอดพระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้วทูลว่า พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุไรจึงประทับใต้ต้นไม้อันมีใบน้อยในเวลาร้อนถึงปานนี้ ขอพระองค์โปรดประทับนั่งณโคนต้นไทรอันมีร่มครึ้มมีเงาเย็นสนิทดีทางแดนโกศลเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรร่มเงาของพระญาติเย็นดี พระเจ้าวิดูฑภะทรงทราบทันทีว่าพระศาสดาเสด็จมาป้องกันพระญาติอันหนึ่งพระเจ้าวิดูฑภะทรงระลึกได้อยู่ว่าการได้รับตำแหน่งมเหสีของพระมารดาและตำแหน่งราชโอรสของพระองค์เองคืนมานั้นเพราะการช่วยเหลือของพระบรมศาสดา พระคุณนั้นยังฝังอยู่ในพระทัย คนที่มีความพยาบาทมากมักเป็นคนมีความกตัญญูด้วยเหมือนกันคือจำได้ทั้งความร้ายและความดีที่ผู้อื่นกระทำแก่ตน ด้วยประการฉนี้พระเจ้าวิดูฑภะจึงยกทัพกลับเมืองสาวัตถี แต่ความแค้นในพระทัยยังคงคุกรุ่นอยู่พระองค์จึงทรงกรีธาทัพไปอีก2 ครั้งได้พบพระศาสดาในที่เดียวกันและเสด็จกลับเหมือนครั้งก่อน พอถึงครั้งที่สี่พระศาสดาทรงพิจารณาเห็นบุพกรรมของพวกศากยะที่เคยเอายาพิษโปรยลงในแม่น้ำทำให้สัตว์น้ำตายหมู่เป็นอันมากกรรมนั้นกำลังจะมาให้ผลพระองค์ไม่สามารถต้านทานขัดขวางได้จึงไม่ได้เสด็จไปในครั้งที่สี่ พระเจ้าวิดูฑภะเสด็จมาถึงพรมแดนนั้นไม่ทอดพระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้ากบิลพัส จับพวกสากยะฆ่าเสียมากมายไม่เว้นแม้แต่เด็กที่กำลังดื่มนม ยังทานโลหิตให้หลั่งไหล แล้วรับสั่งให้เอาโลหิตในลำคอของพวกสากยะล้างแผ่นกระดานที่เคยประทับนั่ง แล้วเสด็จกลับสาวัตถี เสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำอจิรวดีในเวลาค่ำจึงให้ตั้งค่ายพักณที่นั้น ไพร่พลของพระองค์เลือกนอนได้ตามใจชอบ บางพวกนอนที่หาดทรายในแม่น้ำเวลาน้ำลงหาดทรายในแม่น้ำนอนได้สบายแม่น้ำคงคาก็เหมือนกัน บางพวกก็นอนบนบกเหนือริมฝั่งขึ้นไป พอตกดึกน้ำจะท่วมหลากพวกที่นอนบนบกแต่ได้ทำกรรมไว้ร่วมกันมาก็ถูกมดแดงกัดลงไปนอนที่ชายหาด ส่วนพวกที่นอนที่ชายหาดก็ถูกมดแดงกัดจึงเปลี่ยนที่นอนขึ้นไปนอนข้างบน มหาเมฆตั้งเขาทางเหนือน้ำฝนตกใหญ่น้ำหลากอย่างรวดเร็ว พัดพาเอาพระเจ้าวิดูฑภะและบริวารบางพวกลงสู่มหาสมุทรตายกันหมด ในวันรุ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภา เรื่องพระเจ้าวิดูฑภะว่า เมื่อความปรารถนาของพระองค์ไม่ถึงที่สุดก็สิ้นพระชนพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากคือสิ้นพระชนในขณะที่ยังมีความปรารถนาอื่นๆอยู่อีกมาก ท่านอาจารย์วศินได้อธิบายเพิ่มเติมส่วนนี้ไว้ที่เชิงอาจว่า มนุษย์อื่นๆโดยทั่วไปก็ตายในขณะที่ยังมีมโนรสไม่สมบูรณ์คือยังปรารถนาจะทำอยู่อีกตั้งหลายอย่างยังไม่ได้ทำความตายมาถึงซะก่อน มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องตายขณะที่ยังไม่พร้อมเพื่อจะตาย ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ พระศาสดาเสด็จมาสู่ธรรมสภาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมโนรสของสัตว์ทั้งหลายยังไม่ถึงที่สุดนั่นเอง มัจจุราชก็เข้ามาตัดชีวิตินทรีย์แล้วให้จมลงในสมุทรคืออบายสี่ดุจห้วงน้ำใหญ่หลากมาท่วมชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าปุพพานิเหวะปจินันตังเป็นอาทิ มีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น